สวัสดีค่ะ ต่ายนะคะกับเพจ Isuzu ต่ายนะคะ สาขาปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะต่ายก็มาตามสัญญานะคะ แต่อาจจะมาช้าหน่อยนะคะ ไม่หน่อยหรอกมาช้าไปเยอะเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะเหมือนอย่างที่ต่ายแจ้งไปนะคะ เมื่อตอนเช้านะ ว่า ต่ายจะมีมาไลฟ์สดนะคะ พาดูรถนะคะ เครื่อง สามจุดศูนย์ เอส นะคะ ที่ต่ายจัดโปรใหม่นะคะ จัดเต็มให้จุกๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาไลฟ์สดกันนะคะ ปล่อยมอบรถนะคะ แล้วก็อธิบายในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ ว่าโปรใหม่ที่ต่ายจัดขึ้นเนี่ยได้อุปกรณ์อะไรไปบ้างนะคะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะ กำลังอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานตัวจอ ดี วี ดี อยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ต่ายนะคะ ก็ส่วนมากจะทำโปรในเรื่องของชุดไฟนะคะ อย่างคันนี้เลยนะคะ เป็นโปรใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ใหม่ล่าสุดจริงๆนะคะ คันนี้เนี่ยต่ายจัดโปรอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน นะคะ คันนี้ต่ายจัดโปรอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน นะคะ รถคันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ เป็นเครื่อง สามพัน ตัว เอส นะคะ นี่ค่ะ ราคารถนะคะสีขาวจะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นแปดพัน นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีนี้นะคะ สีนี้เราเรียกว่าสีเทากับสีบรอนเงินนะคะ ราคารถจะอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน นะคะ จะเพิ่มค่าสีมา เจ็ดพัน บาทนะคะ เครื่อง สามพัน ตัว เอส เรามีแค่ สาม สีเท่านั้นนะคะ อย่างคันนี้นะคะ แต่งตามโปรเลยนะคะ แปดหมื่นเก้าพัน นะคะ คือ แปดหมื่นเก้าพัน ได้แบบนี้ไปเลยนะคะ ได้อุปกรณ์จุกๆไปเลยนะคะ ที่ราคา นี่ค่ะ เรามาดูกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ Morning ค่ะ Morning ค่ะ พี่เต้ย โห เปลี่ยนชื่อ จำแทบไม่ได้ถ้าไม่เห็นรูป นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ แชร์ไปให้โลกตะลึงไปเลยนะคะ ที่รักค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้านะคะก็คือกระจังหน้านะคะ ได้กระจังหน้าโครเมียมไปเลยนะคะ ได้กระจังหน้าโครเมียมงานแท้ไปเลยนะคะ นี่ค่ะคืองานแท้นะคะ ได้ไฟหน้าไบ แอล อี ดี นะคะ ได้ไฟหน้าไบ แอล อี ดี นะคะ เวลาที่เราเปิดแล้วเราจอดอยู่เนี่ยก็จะเหมือนไฟวิ่งแวบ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 แบบนี้นะคะ ไฟไม่ได้เสียนะคะ เป็นแบบนี้นะคะอ่ะเราขยับลงมาที่ด้านล่างนะคะ ด้านล่างเนี่ยไฟตัดหมอกจะมีไฟไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกใช่ไหมคะ ส่วนไฟตัดหมอกเนี่ยตามโปรเลยนะคะ ได้เป็นตัว แอล อี ดี แบบนี้ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวนะมันไม่โฟกัส อ่ะ นี่ค่ะ ได้ไฟตัดหมอกตัว แอล อี ดี แบบนี้ไปเลยนะคะ นี่ ทุกตัวนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างที่ต่ายติดให้นะคะ เป็นงานแท้ทั้งนั้นนะคะ ในเรื่องของชุดไฟนะคะ ชุดไฟต่ายติดงานแท้ให้เลยนะคะ งานเดิมต่ายคืนให้นะคะ ทุกอย่างต่ายคืนให้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเดิม กระจังหน้าเดิมนะคะ แม้แต่บล็อก บล็อกของที่เราใส่ไฟตัดหมอก อันนี้ต่ายก็คืนให้เช่นกันนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้า ด้านหน้าก็สวยขนาดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านข้างของตัวรถนะคะ คันนี้ค่ะ ล้อแม็กตามที่ต่ายแจ้งไป ลูกค้าสามารถเลือกลายได้เลยนะคะ เรามีลาย ที อี สามเจ็ด มีลาย อาร์ พี เอฟ วัน นะคะ มีลายตัวก้านยกนะคะ มีลายเวลให้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ แต่ในเรื่องของหน้ายางนะคะ หน้ายางตามโปรโมชั่น แปดหมื่นเก้าพัน เนี่ย หน้ายางล้อหน้าจะอยู่ที่ สองสี่ห้า นะคะ สี่ห้า อาร์ สิบแปด นะคะ ส่วนล้อหลังจะเป็น สองเจ็ดห้า สี่ศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ อันนี้คือเป็นล้อตามโปรโมชั่นนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ยางที่มันใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นยางใหญ่ก็จะเป็นไซส์นี้ สองห้าห้าห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ อย่างลูกค้าคันนี้เป็นรถของพี่แขกนะคะ พี่แขกเนี่ยเขาเป็นแฟนเพจ เอ่อ เขาเป็นแฟนมาจากใน YouTube นะคะ เขาอยากได้ไซส์นี้ก็เพิ่มเงินนะคะ เพิ่มเงินค่ายางมานะคะ พี่แขกเขาเอาลายเนี้ย เอ่อ เอายางไซส์เนี้ย สองห้าห้าห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด เนี่ย เท่ากันทั้งหมดสี่ล้อนะคะ ถามว่ามันล้นไหมนะคะ ถามว่ามันล้นไหมอ่ะ ตัวเองลองดู มันล้นประมาณนี้อะค่ะ มันล้นประมาณนี้แต่ว่าไม่ได้ล้นจนน่าเกลียดนะคะ ไม่ได้ล้นจนแบบตำรวจจับนะ ไอ้ที่มันล้นเยอะๆเนี่ยมันเป็นการแปลงจากหกรูเป็นห้ารูนะคะ แล้วเขาเรียกอะไรอะ ใส่อะแดปเตอร์ใช่ไหม ถ้ามันเป็นการใส่อะแดปเตอร์อะ มันก็จะล้นขึ้นมาอีกนะ อันนั้นอะตำรวจจับนะคะ แต่อันเนี้ยมันเลยมานิดเดียวเองอะ มันเลยมาแค่นิดเดียว แต่คิดว่าตำรวจน่าจะไม่จับนะคะ <coughs> อ่า แต่ว่า <coughs> ขออนุญาตค่ะ ด้วยความที่มันเป็นรถแต่งอะค่ะ ตำรวจเขาเรียกเราบ่อยอยู่แล้วนะ พอเขาเห็นเป็นรถแต่งซิ่งเนี่ย ตำรวจเจอตำรวจยิ้มเลยนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ มันล้นมานิดเดียวนะคะ สำหรับต่าย ต่ายรู้สึกว่ามันล้นมานิดเดียว มันล้นมาไม่น่าเกลียด คิดว่าตำรวจน่าจะไม่จับนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะคะ ชุดสีน็อตเนี่ยเลือกได้นะคะ อย่า เอ่อ ล้อ อ่า เขาเรียกว่าลายของล้อก็เลือกได้นะคะ อย่างที่ต่ายแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่ค่ะ อ่ะ อันนี้รอบคันของตัวรถนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ส่วนด้านหลังของตัวรถนะคะ สวัสดีค่ะพี่นิคม สวัสดีค่ะพี่นิคม นี่ค่ะ ส่วนทางด้านหลังนะคะ ไฟท้ายที่เราให้นะคะ เป็นไฟท้ายตัว แอล อี ดี เลยนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ คือที่รักค่ะ แต่จะแจ้งว่า แปดหมื่นเก้าพัน เนี่ย หลายคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย มันสูงเกินไปไหม มันแพงเกินไปไหมนะคะ กับการออกรถในสมัยนี้ในปัจจุบันนี้นะคะ แต่ต่ายอยากให้ที่รักทั้งหลายเนี่ยลองดูอุปกรณ์ที่ต่ายติดให้ก่อนนะคะ อุปกรณ์ที่ต่ายติดให้เนี่ยมูลค่าเยอะมากๆนะคะ เฉพาะไฟหน้าอย่างเดียวเนี่ยเกือบ สองหมื่นห้าพัน แล้วนะ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะคะ ไฟท้ายอีก เก้าพัน นะตัวเองเนี่ยที่เห็นเห็นเนี่ยก็ สามหมื่น กว่าบาทแล้วนะ แต่ตัวเองอะใช้เงินออกรถแค่ แปดหมื่นเก้าพัน เองนะคะ เฉพาะไฟหน้าไฟท้ายนี่ก็ สามหมื่น และยังไม่รวมกระจังหน้านะคะ ยังไม่รวมไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ยังไม่รวมล้อแม็กอีกนะคะ นี่ค่ะ คือคุ้มแหละ อันนี้คือแค่รอบนอกนะ เรายังไม่ได้เข้าไปในตัวรถนะคะ ตอนนี้เราอยู่แค่รอบนอกของตัวรถนะคะ เรายังไม่ได้เข้าไปในตัวรถนะคะ เดี๋ยวเข้าไปในตัวรถเนี่ยที่รักทั้งหลายเนี่ยจะเห็นเลยนะคะว่าอ่ะโอเคมันคุ้มจริงๆนะคะ โปรโมชั่นนะคะ แปดหมื่นเก้าพัน นะคะที่รักขาสามารถจองโปรได้ หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็ล็อกล็อกโปรโมชั่นเอาไว้ได้เนี่ยถึง หนึ่ง ปีนะคะ นี่อ่ะด้านหลังก็จะเป็นไฟไฟ แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ นี่ค่ะ กระบะ liner นะคะ กระบะ liner ที่ต่ายติดตั้งให้เนี่ยเป็นงานแท้นะคะ กระบะ liner ที่ต่ายติดตั้งให้เป็นงานแท้นะคะ มีรับประกันให้ทั้งหมด หนึ่ง ปีนะคะ แล้วที่เราให้ก็คือเป็นหูเหล็กแบบนี้เลยนะคะ ที่เราให้เป็นหูเหล็กแบบนี้เลยนะคะ ล้อแม็กก็คือได้มาพร้อมกับ ได้มาพร้อมกับเขาเรียกอะไรค้ำท้ายนะคะ ต่ายมีค้ำท้ายให้ด้วยแต่ว่าเคสนี้ลูกค้าไม่ติดนะคะ ต่ายก็เลยเอาอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยใส่ให้ไว้ที่ท้ายรถหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูได้เลยนะคะ อุปกรณ์นะคะ บริษัทตีเพชรนะคะสำนักงานใหญ่นะคะ นี่ค่ะ เป็นตัวการันตีได้อีกหนึ่งตัวนะคะ ว่าเราใช้แต่ของแท้จริงๆนะคะ นี่ค่ะ เราใช้แต่ของแท้จริงๆนะคะ ส่วนในกล่องอันนี้นะคะ เป็นล็อกเทค กล่องเป็นล็อกเทคนะคะ ล็อกเทคติดให้แล้วนะคะ แต่อุปกรณ์ที่อยู่ในนี้จะเป็นชุดโหลดนะคะ จะเป็นชุดโหลดนะคะ ชุดโหลดยังคืนให้ตัวเองคิดดู ชุดโหลดต่ายยังคืนให้นะคะ ในอนาคตเนี่ยก็คือถ้าเกิดเบื่อขับรถเตี้ยแล้วเนี่ยไปเอาขึ้นได้เลยนะคะ ไปเอาขึ้นได้เลยนะ เพราะว่าตัวโหลดที่เราทำให้เนี่ย เราเป็นแบบใส่กล่องให้นะคะ ไม่ได้ตัดต่ออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ส่วนชุดไฟที่เราเปลี่ยนให้นะคะ ส่วนชุดไฟที่เราเปลี่ยนให้เนี่ยไม่มีผลกับการรับประกันตัวรถนะคะ เพราะว่าเราใช้ของแท้ให้ทั้งหมดนะคะ เพราะเราใช้ของแท้ให้ทั้งหมดนะคะ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขนะคะ ตัวเองเนี่ยจะต้องไปแจ้งประกันคุ้มครองนะคะ ชุดไฟต่างหาก แจ้งประกันคุ้มครองชุดแม็กต่างหากนะคะ มันจะได้คุ้มครองในกรณีที่เราเกิดอุบัติเหตุนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แจ้งประกันภัยคุ้มครองประกันชั้นหนึ่งในเรื่องของชุดไฟแล้วก็ล้อแม็กเนี่ย เวลาที่เรารถเกิดอุบัติเหตุนะคะ เขาจะเบิกแต่ไฟเดิมมาให้เรานะคะ ที่เป็นไฟที่เป็นไฟตัวที่เป็นหลอดไฟอ่ะมันติ โอ้เหนื่อยอ่ะพี่ต้น พูดไปด้วยแล้วก็เดินไปด้วยอ่ะ แล้วก็อ้วนด้วย มันก็เลยดูเหนื่อยอ่ะ นี่ค่ะ หอบใช้คำว่าหอบ เพราะว่ารถอยู่ในสต็อกนะคะ ต้องไปขยับรถมาประมาณสิบกว่าคันนะคะ หากุญแจรถอีกนะคะ อาจจะเสียงดูหอบๆเหนื่อยๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ เมื่อกี้ต่ายพูดค้างเอาไว้นะคะ ในเรื่องนี่เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้เราพูดค้างเอาไว้ในเรื่องของชุดไฟนะคะ อ่ะ ชุดไฟนะคะเราให้เนี่ยเป็นงานแท้ก็จริงนะคะไม่มีการไม่ไม่มีผลกับการรับประกันรถก็จริงนะคะแต่ว่าลูกค้าจะต้องไปแจ้งประกันภัยชั้นหนึ่งให้มันครอบคลุมล้อเอ่อล้อแม็กแล้วก็ชุดไฟทั้งหมดด้วยนะคะ นี่ค่ะเพราะว่าในกรณีที่ลูกค้าประสบอุบัติเหตุนะคะแล้วลูกค้าเนี่ยไม่มีประกันที่มันคุ้มครองในเรื่องของชุดไฟตรงนี้นะคะทางประกันภัยชั้นหนึ่งเนี่ยเขาจะเบิกมาเป็นไฟเดิมให้ลูกค้านะคะที่เป็นไฟ multi reflector นะคะคือไฟธรรมดาที่เป็นหลอดไฟน่ะ <coughs> แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้แบบนี้ที่เบิกงานใหม่นะคะลูกค้าจะต้องแจ้งประกันภัยคุ้มครองเพิ่มเติมนะคะ ไฟหน้าแล้วก็ล้อแม็กนะคะอ่ะอันนี้แต่แจ้งไว้แล้วนะคะ ทุกตัวที่เราติดให้เป็นงานแท้ทั้งหมดนะคะเราไม่มีการตัดต่อสายไฟอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะฉะนั้นการรับประกันสามปีแสนโลเหมือนเดิมนะคะ <coughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคันนี้นะคะสำหรับที่ลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะต่ายขอแจ้งโปรโมชั่นคร่าวๆนะคะคันนี้นะคะต่ายเป็นเป็นเครื่องรถ สามจุดศูนย์ เอส นะคะ สามจุดศูนย์ เอส นะคะสีเทานะคะราคารถเนี่ยอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน รุ่นนี้มีทั้งหมดสามสีนะคะสีขาวสีบรอนซ์แล้วก็สีเทานะคะถ้าสีขาวเนี่ยราคาอยู่ที่หกสองแปดถ้าสีเทากับสีบรอนซ์เนี่ยราคาอยู่ที่หกสามห้านะคะตอนนี้ต่ายจัดโปรโมชั่นนะคะใช้เงินออกรถอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน แปดหมื่นเก้าพัน ค่างวดแปดสิบสี่งวดนะคะได้ขับฟรีสามสิบวันค่างวดจะอยู่ที่ เก้าพันสองร้อย โดยประมาณนะคะแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะเอาขับฟรีเก้าสิบวันนะคะค่างวดจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพันสี่ร้อย นะคะ ค่างวดจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพันสี่ร้อย นะคะ แปดหมื่นเก้าพัน ลูกค้าได้อะไรไปบ้างนะคะหลักๆเลยจะมีประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะพร้อมพรบนะคะกรอบป้ายผ้ายางฟิล์มคิ้วกันศาสตร์กระบะไลเนอร์นะคะ นี่ค่ะล็อกเบรกล็อกคลัตช์ล็อกยางอะไหล่นะคะพ่นกันสนิมเคลือบสี นะคะชุดไฟหน้าไฟท้ายไฟตัดหมอกนะคะกระจังหน้างานแท้นะคะพร้อมด้วยล้อแม็ก ขอบสิบแปดนะคะล้อแม็กเป็นขอบสิบแปดนะคะสามารถเลือกจัดทรงได้เลยนะคะว่าจะเอาหน้าสอง หลังสามหรือหน้าหนึ่งหลังสองหรือหน้าสองหลังสองนะคะลูกค้าสามารถเลือกได้ทั้งหมดเลยนะคะนี่ค่ะและที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะต่ายมีเบาะหนังให้เดี๋ยวต่ายเดินไปฝั่งนู้นก่อน พอดีฝั่งนี้คนเต็มนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้ต่ายบอกเรื่องฟิล์มไปยัง ฟิล์มที่ต่ายให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะเป็นฟิล์มของ Ultimate นะคะเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะรับประกันให้สิบปีเต็มเลยนะสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะคะว่าจะเอาหน้าสี่สิบ หกสิบหรือ รอบคันแปดสิบคือสามารถเลือกได้ทั้งหมดเลยนะ นี่ค่ะ แปดหมื่นเก้าพัน นะคะ มีล้อแม็กเอ้ยมีเบาะหนังแบบนี้ให้ด้วยนะคะรับประกันหนึ่งปีนะคะ นี่ค่ะเบาะหนังรับประกันหนึ่งปี พร้อมกับ นี่ค่ะจอขนาดเก้านิ้วจอเก้านิ้วเนี่ยจะเป็นตัว Android นะคะแล้วก็มีเกียร์ถอยให้ด้วยนะคะ ไม่ใช่เกียร์ถอยมีกล้องท้ายกล้องถอย กล้องถอยอยู่ตรงไหนกล้องถอยอยู่ตรงนี้ค่ะ กล้องถอยอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่กล้องแปะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แปดหมื่นเก้าพัน นะคะ แปดหมื่นเก้าพัน นี่คือคุ้มที่สุดในโลกแล้วนะคะ ฟิล์มได้ฟิล์มเซรามิกอีกต่างหากนะคะ นี่ เบาะหนังนะคะ ทุกอย่างเป็นหนังหมดเลยนะ ตรงนี้เราก็ทำเป็นหนังให้นะคะ ที่พักด้านหลังก็เป็นหนังให้นะคะ อันนี้คือรวมรวมอยู่ในชุดแบบนี้เลยนะคะ นี่ เป็นจอขนาด เก้า นิ้วนะคะ เป็นจอ เก้า นิ้วนะคะ มีกล้องถอยให้ แล้วก็มีกล้องบันทึกหน้าให้ด้วยนะคะ มีกล้องบันทึกหน้าให้ด้วย แต่กล้องบันทึกหน้าเราจะยังไม่ได้ติดตั้งให้นะ เราจะห้อยเอาไว้อยู่ที่ข้างบนตรงนู้น นะคะ เพราะว่าฟิล์มเรามันยังไม่ ติดยังไม่ดีเท่าไหร่นะคะ หมายความว่าฟิล์มเราเพิ่งติด ถ้าเราไปติดกล้องตอนนี้เลย อุ้ย ขอโทษค่ะ ถ้าเราไปติดกล้องตอนนี้เลยเนี่ย มันอาจจะทำให้ฟิล์มอะค่ะ เป็นฟองอากาศได้นะคะ นี่ นี่ค่ะ หลายคนถามว่าถ้าไม่มีสลิปเงินเดือนออกรถได้หรือเปล่านะคะ ไม่มีสลิปเงินเดือนก็ออกรถได้นะคะ ลูกค้าที่รับเงินสดหรือว่าเป็นลูกจ้างร้านทั่วๆไป ลูกจ้างร้านขายของ ลูกจ้างร้านขายเสื้อผ้าตามตลาดนัดนะคะ ทุกอย่างสามารถออกรถได้ทั้งหมดนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะขอให้เจ้าของร้านหรือเจ๊หรืออาเฮียทั้งหลายเนี่ยให้ความร่วมมือช่วยรับรองกับไฟแนนซ์ให้นะคะ รับรองในที่นี้ไม่ใช่เป็นคนค้ำนะคะ เวลาที่เรากำลังจะทำเรื่องออกรถเนี่ยไฟแนนซ์เนี่ยเขาจะโทรมาหา นายจ้างของเรานะคะ แค่ให้นายจ้างของเราเนี่ยให้เขาช่วยตอบไปนะคะว่า เออ นายกอไก่อะทำงานที่นี่จริง ทำงานมาแล้วหนึ่งปีสองปีสามปีก็ว่ากันไป นะคะ นี่ค่ะ แปดหมื่นเก้าพัน ค่ะที่รักขาถูกและคุ้มที่สุดในโลกนะคะ ต่ายมั่นใจนะคะ นี่ค่ะ ไฟหน้า ไฟตัดหมอก กระจังหน้างานแท้ทั้งหมดนะคะ ไฟหน้าก็เป็นตัว ไบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ ไฟตัวนี้นะคะ โคมไฟเนี่ยจะ เอ่อ เขาเรียกอะไร เป็นไฟสูงและไฟต่ำในหลอดเดียวกันนะคะ แต่ตัวนี้มันเป็นตัวที่เราปิดติดเพิ่มเกิ-เพิ่มเติมนะคะ ฉะนั้นตัวปรับระดับไฟสามระดับตัวนี้เราไม่ได้ติดให้นะคะ แต่ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ ตัวนี้แอร์หลังไม่มี ตัวแคปไม่มีแอร์หลังนะคะ แต่ลูกค้าก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้เช่นกันนะคะ งานแท้จะอยู่ที่ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทนะคะ นี่ค่ะ หลายท่านนะคะ ทักเข้ามาสอบถามต่ายทั้งใน inbox ใน inbox ในเฟซ Facebook ในเฟซ ในเพจ Facebook นะคะ แล้วใน inbox ในช่อง YouTube นะคะ สอบถามต่ายเข้ามาว่าตัว S มันไม่มีไล่ฝ้า มันสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้หรือเปล่านะคะ ไล่ฝ้าตรงนี้นะคะ สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ แต่ถามว่าแพงไหมตอบตรงนี้เลยค่ะ ว่าแพงนะคะ ถามว่ายุ่งยากไหมตอบตรงนี้เลยนะคะ ว่ายุ่งยากนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเปลี่ยนแผงกระจกทั้งแผง นะคะ ต้องถอดแผงกระจกอันนี้ออกนะคะ เปลี่ยนทั้งแผงแล้วเราต้องเดินสายไฟ เปลี่ยนแผงแอร์ด้วยนะคะ เพราะว่าแผงแอร์ตัวเดิมอ่ะมันไม่มีตัว ไม่มีตัวกดตัวชุดไล่ฝ้าให้นะคะ ราคาสนนราคาอยู่ที่ประมาณนะคะ สองหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน โดยประมาณนะคะ ตัวไล่ฝ้าตัวนี้นะคะ นี่ นี่ค่ะ แปดหมื่นเก้าพัน นะคะ แปดหมื่นเก้าพัน ได้ประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบนะคะ กรอบป้ายผ้ายางฟิล์ม ฟิล์มเซรามิกนะคะ คิ้วกันศาสตร์นะคะ กระบะ liner ล็อกเบรกล็อกคลัตช์ล็อกยางอะไหล่นะคะพ่นกันสนิมเคลือบสีนะคะ ค่าจดทะเบียนนะคะ ไฟหน้า ไบ แอล อี ดี นะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี ไฟตัดหมอก แอล อี ดี กระจังหน้าโครเมียมนะคะ พร้อมกับชุดล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ สามารถเลือกลายได้เลยนะคะ ว่าจะเอา ที อี สามเจ็ด อาร์ พี เอฟ วัน นะคะ ก้านยกหรือว่าลายเวลนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็หน้ายางเนี่ยล้อหน้าจะอยู่ที่ สองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด นะคะ ส่วนล้อหลังจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า สี่ศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกก้านได้เลย จะเอาก้านเท่าไหร่นะคะ หมายถึง เก้าจุดห้า สิบจุดห้า ที่เป็นไซส์พวกนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถแจ้งต่ายเข้ามาได้เลยนะคะว่าอยากจะให้ต่ายจัดทรงเท่าไหร่นะคะ หน้าหนึ่งหลังสอง หน้าสองหลังสอง หน้าสองหลังสามนะคะ เราสามารถจัดให้ได้ทุกอย่างตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ ส่วน แปดหมื่นเก้าพัน ที่ลูกค้าจ่ายมานะคะ งานเดิมเราคืนให้ทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะ งานเดิมเราคืนให้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายนะคะ ชุดไฟตัดหมอกชุดเอ่อ ชุดกระจังหน้านะคะ ทุกอย่างคืนให้ทั้งหมดนะคะ ล้อแม็กเนี่ยมาพร้อมกับคำท้ายนะคะ ได้คำท้ายไปด้วยนะคะ แล้วพิเศษไปกว่านั้นนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ แปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ต่ายเพิ่มจอขนาด เก้า นิ้วให้นะคะ เป็นจอของ Android นะคะ จอตัวนี้นะคะมันมาเป็นเซต เซตของมันจะมีกล้องหน้าและกล้องถอยรวมอยู่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ได้เบาะหนังเพิ่มเติมไปอีกนะคะ ได้เบาะหนังเพิ่มเติมไปอีกนะคะ เบาะหนังเนี่ยมีรับประกันให้ทั้งหมด หนึ่ง ปีนะคะ คนจะเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังอธิบายการใช้งานในเรื่องของจอ ดี วี ดี อยู่นะคะ นี่ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาไม่ทันนะคะ ดูดูไลฟ์ย้อนหลังเอานะคะ ที่รักขานี่ค่ะ เพจของต่ายนะคะ ซื้อได้ทุกอาชีพแล้วก็ออกรถได้จริงนะคะ สำหรับลูกค้าที่ติดเครดิตนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ ลูกค้าที่ติดเครดิตก็ออกได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องให้ความร่วมมือต่างๆ ในเรื่องของเอกสารนะคะ แล้วก็ในเรื่องของคนซื้อนะคะ นี่ค่ะ ไฟหน้าไฟหน้าอันนี้คือติดตลอดนะ มันเป็น daylight นะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เราเปิด เมื่อไหร่ที่เราเปิดหลอดไฟหน้าค่ะ ไฟ daylight ตรงนี้มันจะ drop ความสว่างลงนะคะ นี่ค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ งวดนี้ห้าแปด จัดไปเลยนะคะห้าแปด นี่ค่ะ ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ เคสนี้เป็นเป็นเคสของพี่แขกนะ พี่แขกอยู่อยุธยานะคะ ติดตามกันมาจากในช่อง YouTube นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็อาชีพของพี่แขกเนี่ยก็คือเปิดร้านขายของชำนะคะ เป็นร้านที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ เป็นร้านที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็ผ่านแบบ หนึ่งวันผ่านอะ ผ่านเลยภายในหนึ่งวันนะคะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะคะ ลูกค้าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ คอย service เซ็นเอกสารให้นะคะ เวลาจองถ้าอยากจะดูรถจริงนะคะ มาดูที่โชว์รูมได้เลย อยากจะทดลองขับมาดูที่โชว์รูมได้เลยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าไม่สะดวกจะเดินทางนะคะ ลูกค้าโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทได้เลยนะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เซ็นไฟแนนซ์ไปแล้วนะคะ สามสี่ สามสี่ ธนาคารไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะคะ เงินจองที่ลูกค้าโอนเข้ามา สามพัน บาทนะคะ เราคืนให้เต็มจำนวนนะคะ เราเราคืนให้เต็มจำนวนเลยนะคะ ภายใน สิบห้า วันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ จะขอให้พี่แขกช่วยรีวิวให้หน่อย
ยังไง เอาเทน
<laughs> หลังจากนี้จะขอให้พี่แขกช่วยรีวิวให้หน่อยนะคะ ออกรถกับเซลล์ต่ายสุดสวยเป็นยังไงบ้างคะพี่ <laughs>
เอาเรื่องจริงหรืออะไร
เอาเรื่องจริง เอาเรื่องจริง <laughs> เร็วๆพี่แขก
โอ้
เร็วไหมเร็วไหมเอา
นี่นี่เขาว่าบริการดี
เอาเรื่อง เอาเรื่องจริง
ก็เรื่องจริงไง บริการดี
บริ เอ่ออาจจะช้าไปหน่อย ช้าในที่นี้หมายถึงไม่ใช่ไฟแนนซ์ช้านะคะ ที่รักค่ะ
อ่า
เซลล์ เซลล์ช้า
เดี๋ยวติดธุระ
เซลล์ติดธุระอะแล้วเอกเอ่อเอกสารยุ่งยากไหมคะ
ไม่ครับ ก็ได้ไหวดี
ได้ไวดีชุดแต่ง
ก็พอใจครับ
พอใจชุด
ได้ที่ต้องการ
โอเค ชุดแต่งได้ครบตามที่ต้องการนะคะอันนี้พี่พี่แขกเดินทางมาจากที่ไหนนะคะ
สวยครับผม อยุธยาครับ
อยุธยา แล้วแต่ถามนิดนึง อันนี้ถามจริงๆ ทำไมถึงเลือกที่จะซื้อรถกับต่ายเหรอคะ
ก็ดูใน YouTube
ดูใน YouTube แต่คือพี่แขกอะชอบรถชุดแต่งประมาณนี้เหรอคะ
เรื่องจริง ครับผม
แล้วเคยถามเซลล์ท่านอื่นไหมว่าเขามีแต่งแบบนี้ไหม
ไม่ไม่ไม่ได้เคยถามวันนั้นผมเปิดมาเจอพอดี
ไม่เคยถาม พอพอพี่เปิดเจอใน YouTube ปึ๊บพี่ก็มาที่นี่เลยใช่ไหม
ครับผม
โอเค ขอบพระคุณค่ะ
ที่แรกเลย
ค่ะ นี่ค่ะ
ถ่ายรูปเลือกแก๊งยัง
ยัง
เดี๋ยวรวมเลือกแก๊งหน่อย
พี่อธิพี่อธิบายเสร็จยังอะ
ได้แล้ว
นี่ค่ะ เบาะหนังนะคะ รับประกันหนึ่งปีแบบนี้เลยนะคะ เบาะหนังค่ะ พร้อมกับจอ เป็นจอเก้านิ้วนะคะ มีกล้องถอยแล้วก็มีกล้องหน้าให้นะคะ นี่ค่ะ พร้อมกับตัวล็อกเบรกล็อกคลัตช์ล็อกยางอะไหล่ นะคะ ตรงนี้ก็เป็นตัวไฟตัดหมอกนะคะ เป็นตัวไฟตัดหมอก ส่วนเครื่อง สามพัน เนี่ย กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ได้ไปทั้งหมดสองดอกเลยนะคะ
ว่า
นี่ค่ะ
มันก็ต้องอยู่ประมาณเนี้ยสังเกตไว้ แต่มัน เราตัดแล้วอ่ะ
โอเค
มันเหมือนขึ้นมาเนี่ย
นี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยว วันนี้นะคะ วันนี้ต่ายก็ขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวต่ายจะไปถ่ายรูปส่งมอบรถกับลูกค้าแล้วนะคะ ยังไงต่ายฝากโปรโมชั่นอันนี้ไว้ด้วยนะคะ แปดหมื่นเก้าพัน นะคะ แปดหมื่นเก้าพัน ได้อุปกรณ์จุกๆตามนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่เพิ่งเข้ามานะคะ มาดูอุปกรณ์อีกทีนึงนะคะ ว่า แปดหมื่นเก้าพัน ได้อะไรบ้างที่ไลฟ์สดนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ขอฝากไว้อีกนิดนึงนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ท่านไหนที่กำลังหารถเอาไว้ในใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่รถตู้เย็นรถคอกนะคะ รถแคบรถสี่ประตูนะคะ ลูกค้าสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามต่ายได้เลยนะคะ เดี๋ยวต่ายจะทำรายละเอียดเสนอราคาส่งให้นะคะ แล้วก็วันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ ทุกท่านที่มาดูที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะคะ ฝากช่อง YouTube ไว้ด้วยอีซูซุต่ายนะคะ วันนี้ต่ายไปก่อน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ